สบายดีพี่น้อง ลงคลิปไปแล้วแต่ติดแดงพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยัง เป็นนำเว้าเรื่องอัน YouTube นี่บ่ อย่าไปดูละ แม่สินั่ง เป็นนำเว้าเรื่อง YouTube พี่น้อง ชี้แจงเรื่องกฎ YouTube ให้ฟัง ติดเหลืองจ้อย หิวข้าวพี่น้อง 9 โมง 10 โมงมาเลยหิวข้าวโลด ผมก็บ่ย้านเปื้อน ก้นหม้อเฮารับประกัน ต้มไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ กินนำแม่บ่ลูก ต้มไก่บ้านกินกับอัน ต้มไก่บ้านใส่ใบบักเขียบ บ่ย้านดำพี่น้อง ก้นหม้อเฮาผัดดีเลย จนสวยๆ มาพี่จังกิน จังอยากข้าว สบายดีเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันเฮาเว้าอัน ในคลิปนะ เฮาเว้าอัน เรื่อง YouTube ให้ฟังพี่น้อง ให้อัน FC ฟังค่ะ ติดแดงเลย จักติดแดงตัวใด นำออกโดยอัตโนมัติเลยพี่น้อง อันป้าเพิ่นเฮ็ด YouTube พี่น้อง เฮาก็เลยว่าบอกให้ฟังว่า มันก็มีหลายขั้นตอนเนาะ ก่อนอื่นมันต้องมีคนติดตาม คันแม่นติดแดงอีกวันนี้สิบอกเด้อพี่น้อง มีคนติดตาม 1,000 คน ผู้ยันผิดกฎตัวนี้แหละพี่น้อง เว้าหลายบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าได้เงินบ่เนาะ มันก็ต้องผ่านกฎ YouTube ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งได้เงินเนาะ เฮาเว้าเรื่องนี้แหละ ก็เลยติดแดง ก็เลยบอกว่า โต๊ะนั่งกินข้าวพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไปเอาวางนั่นวางนี่ FC ว่าคือบ่เอาโต๊ะตัวนี้ไป เอาไว้นั่งกินข้าว ต่ำก็อย่ามันพี่น้อง เพราะมันวิดขี้ดินแหละเนาะ ก็อย่ามันต่ำขนาดนั้น ก็บ่มีปัญหาดอก เฮาสิหาเอาเข่งมาใส่อยู่ FC ว่าอยากเบิ่งคลิปอันไปเลาะตลาดพี่น้อง บ่มีงบพี่น้อง หลักๆก็คือบ่มีงบสิว่าไปซื้อนั่นซื้อนี่หั้นนะ ก็อยากไปอยู่พี่น้องเลาะตลาดนะ บ่มีงบไปเนาะหนึ่งมาสองมาก็คือบ่มีผู้เอาลูกให้ ก็คิดว่าสิไปเลาะตลาดวันอาทิตย์อยู่ค่ะ พังเบิ่งพี่น้อง เฮาคิดว่า นั่งกินข้าวอยู่โต๊ะกับนั่งกินข้าวอยู่พื้น FC คือสิมักเบิ่งกินข้าวอยู่พื้นบ่พี่น้อง คือสิแบบว่ามันเป็นธรรมชาติดีแม่นบ่ จะคิดอยากไปเลาะตลาดอยู่พี่น้อง พอไหม พอไหม พอไปสิ สำหรับไป YouTube มันก็มีหลายขั้นตอนเด้อนะพี่น้องเนาะเว้าหลายบ่ได้พี่น้องจะมันติดแดงคือคลิปตัวก่อน แปลงลูกพี่น้องมันนอนนำมัน ร้อยจอกกินน้ำอยู่พี่ เนี่ยน้ำแข็งกระติกนี่แม่ซื้อมาไว้ มันฮ้อน ตู้เย็นก็ใส่อันเย็นนำก็บ่ทันพี่น้อง เอาซื้อน้ำแข็งมาใส่กระติกว่า ยามฮ้อนนี่คนใช้ไฟหลาย ไฟบ่อยากพอพี่น้องเอ้ย เปิดน้ำมากันไฟนี่ตกจนบ่อยากเห็นหุ่ง ยามมอนี่ทุกเฮือนนี่ต้องมีพัดลมบ่ละ3-4เครื่องเนาะ ยังบ่ได้ตู้กับข้าวพี่น้อง ร้อยตีพากล้องแม่นะร้อย เห็นอันเดียวอยู่มันดุดุ บ่ได้ไปรอตลาดนี่จะลืมเลยพี่น้องเอ้ย จื่อได้นี่ ตั้งแต่บุญห่อข้าวพู้นเนาะพี่น้องเนาะ เดือน 10 1 12 1 2 3 4 ป้าด 6 เดือนพี่น้อง 6 เดือนยังบ่ไปตลาดเทื่อหนึ่ง มีหยังก็มีแต่ผัวซื้อมา หมู หมู ตีนกับขากล้องนะ มันเนาะ เอฟซีว่าไปเลาะตลาดให้เบิ่งแหน่บ่พี่น้อง อยากไปอยู่ใดพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด ซื้อน้ำแข็งมาใส่ไว้พี่น้อง ใส่กระติกไว้กุ้มอยู่เบิดมื้อ โอ้ ขี้ฝุ่นเนาะ สำหรับป้าเพิ่นอยากเฮ็ดยูทูบกะ ก่อนอื่นก็ต้องมียูทูบ ช่องยูทูบเป็นของตัวเองเนาะ แล้วก็ต้องผ่านกฎของยูทูบก่อนเนาะ เว้าได้บ่วะ กฎยูทูบกะคนติดตาม 1,000 คน แล้วกะชั่วโมงกะ 4,000 ชั่วโมง แล้วก็จั่งสร้างรายได้ได้เนาะ แล้วก็จั่งได้เงินเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลายขั้นตอนอยู่ ก็บ่สามารถเว้าละเอียดได้เนาะ เพราะว่าเราเว้าไปแล้วแหละมัน อันคลิปของเรามันติดแดงนี่ ลองเบิ่ง คันคลิปนี้ติดแดงนี่สิแจ้งอีกคลิปหน้าว่าเว้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดเพราะว่าเห็นหลายคนเขาเจ้าก็เว้าเรื่อง เว้าเกี่ยวกับอัน <coughs> การเฮ็ดยูทูบอยู่ ก็คือบ่เห็นเป็นหยังเด้เนาะ หรือว่ามันมีตัวอื่นบ่วะ คือว่าเรากวดสอบดีอยู่ ก็ติดแดงไปเลย โอ้ เว้าอยู่พี่น้อง ก็ติดแดงไปเลย อันนี้ต้มไก่บ้านจ้ำแจ่วหมากเผ็ดดิบ กินข้าวตอนสวยพี่น้อง อัดคลิปไปแล้วก็เลย มันติดแดง ก็จำเป็นต้องได้มาถ่ายคลิปใหม่พี่น้อง ยามฮ้อนกินน้ำหลาย จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากชมพี่น้อง คำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ สำหรับคลิปไปเลาะตลาด ถ้าเบิ่งวันอาทิตย์เด้อ คันสิได้ไปเนาะ คันสิได้ไป คันบ่ได้ไปวันอาทิตย์นี่ก็บ่ฮู้เลยพี่น้อง ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ